ดี ให้อาจารย์รู้เรื่องนี้อาจารย์ เพิ่นก็มาถวายความรู้เรื่องการเฮ็ดซองเฮ็ดใบภาวนาเฮ็ดหยังเลขลั่นหมายเลขจังซั่นจังซี่โอ้ยทะลุปุโป่งเลยปานแหวกเมฆออกจากพระจันทร์เลยเนาะ โอ้บ่ธรรมดาเลย เพิ่นก็ไปจัดงานวัดวัดหลวงปู่ เปลี่ยนวัดอารัญเนาะเพิ่นก็ไปจัดงาน มีงานบุรพาจารย์งานหลวงปู่เปลี่ยนอยู่บ่อยๆเรื่อยๆวันงานหลวงปู่สารเพิ่งผ่านมานี่วันที่สิบสี่ สิบห้า เอ่อ เดือนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะไปจัดงานระลึกวันถึงวันหลวงปู่เปลี่ยนอยู่นะที่วัดอารัญ นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ เออ ญาติโยมกับ เออ เออนำลุงทงลุงทานที่นำปนงปนะมีอย่างบ่ ต้มน้ำร้อนน้ำซา มาเลี้ยงกันญาติโยมเนี่ยเด้อบ่แม่นถวายแต่พระ บ่แม่นออกพอออกตาเหยียบยำยาบเป็นยาบอยู่เลย บ่ได้เออเอาไปถวายแต่พระนะปัจจุบันเราบ่ได้บ่ได้หยังถึงท้องเลยนะ เออ ถวายน้ำร้อนน้ำซาน้ำขิงแล้วเพิ่นจะได้อุ่นๆเพิ่นนั่งภาวนาเออจิตแผ่กระแสจิต เมตตาเจโตเมตตาปมัญญาเมตตาเออ สมาธิ เมตตาพรหมวิหาร พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ระดับสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบพรรษาโอ้ย ท่านโยมเจ้าภาพเพิ่นจนน้ำตาออกโยม เห็น โยมโยมเจ้าภาพเพิ่น ท่านลูกสาวโยมสาวรักษ์จนน้ำตาออกปลื้มใจหลายว่าเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตา เดินทางมาทางยากยาก ปีนภูปีนผาปีนเขาส่วนที่มาได้แต่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยวัดอืมอนาลโยคนนี้จังหวัดพะเยาคนนี้ แต่วัดอะไรวัดพระธาตุศรีโยนกจังหวัดเชียงรายคนนี้บ่ธรรมดาหลวงปู่ทำปากเปียนก็พูดเนี่ยเชียงดาวคนนี้เชียงดาวนี่ก็แม่นเกือบสองสามร้อยกิโลคนมาฮอดนี่ ทางโค้งนี่โอ้เป็นหลาย บ่แม่นเป็นเกือบพันโค้งผมจากเชียงดาวมา ตรงนี้หลวงปู่ครูบาอาจารย์ก็เมตตาก็เลยได้ถวายพระบรมสารีริกธาตุหลวงปู่ หลวงปู่เจริญไปกับหลวงปู่ เจริญสองเจริญอีกเนาะเจริญเจริญวัด วัดอรัญหลวงปู่ หลวงพ่อเจริญวัดอรัญ ยวิเวกแล้วก็หลวงปู่เจริญวัด ตั้งปักเปียง องค์ละองค์ละโถ บาทบาทแปดนิ้วบาทแปดนิ้วโถแปดนิ้วถวายไปโอ้ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นแล้วกัน บาปปลื้มใจมายากสักใดก็เมตตา เจ้ากับผมนี่ก็โอ้ยมีแห้งครับ มีแห้งหลาย เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเมตตา ก็บ่คิดว่าสิ บ่คิดว่าญาติโยมสิมาหลายบ่คิดว่าพระคุณเจ้าสิเมตตาเข้ามาในป่าในเขาทางยากๆบอกว่ารถติดจนฮอดพุ่นละฮอดบ้าน บ้านป่าเมี่ยงพุ่นน่ะเอ้ยบ้านหยังบ้านหลวงพุ่นน่ะ บ้านปางขนุนพุ่นน่ะรถติดน่ะ ไปทั้งทั้งพี่ก็พุ่นจนฮอดดอยดอยนางแก้วที่ข้ามไปจังหวัดเชียงรายพุ่นน่ะโอ้ย คักหลาย บาปปลื้มใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตา อืม แล้วก็ ธรรมะกะที่หลวงปู่หนุนเพิ่นว่าเนี่ยธรรมะคืออนัตตา อย่าไปสำคัญมั่นหมายอิหยัง ในโลกในจักรวาลนี่ ซื่อๆเลยผู้นั้นเนี่ย บ่มีหยังซื่อๆทำใจให้สบาย หลวงพ่อหนุน ไม่ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องอะไรกับอะไรเออโดยเฉพาะหลวงพ่อไพศาลเออว่าหลวงพ่อไพศาลบ้านจบอยู่ว่าไงนี่หลวงพ่อไพศาลนี่ได้ไปกับผมนี่แหละก้าวกับผมเนี่ยไปจำพรรษาอยู่ที่ ถ้ำภูผายน บ้านกกปลาซิวเอ้ยไม่ใช่ที่บ้านนาผางตำบลกกปลาซิว อำเภอ ภูพาน จังหวัดสกลนคร พรรษานั้นมี ท่านพระอาจารย์สมควรจากกะธรรมโม ท่านพระอาจารย์ไพศาล ท่านพระอาจารย์เสา ท่านอาจารย์จำนง ท่านอาจารย์อะไรอีก จำไม่ได้แล้ว สัญญาไม่เที่ยง พรรษานั้นจำพรรษาด้วยกัน เก้ารูปกับสามเณรอีกสองหรือสามเนี่ยรวมเป็นสิบเอ็ด ได้จะ กับ พระอาจารย์ไพศาลท่านก็เมตตา เก้าเนี่ยพาไป ตรงๆไปกรรมฐานเป็นนั่งสมาธิโอ้เพ่งกสิณเพ่งเอาสุภะก็อยู่ได้เพราะเพื่อนนั่นนะอยู่ได้เพราะพระอาจารย์ไพศาลกับพระอาจารย์สมควรนั่นนะ ก็บ่มีเพราะหลวงพ่อไพศาลกับหลวงพ่อสมควรอีกจากที่มีนรงศักดิ์นวภิวัฒน์เพราะว่าตอนนั้นกำลังแสวงหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ อืมก็ได้หลวงพ่อท่านเมตตาท่านสอนลูก อืมก็เป็นบุญ เป็นความแรงอธิษฐาน อธิษฐานว่าขอให้ไปพ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานพระเจ้าพระ ผู้ เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ ย่างธุดงค์ไป ที่ว่าไปพ่อพระหลวงพระหลวงปู่ที่ว่าเพิ่นมดเจาะหูเจาะตา แล้วก็ย่างไปฮอดขอนแก่นไปฮอดนี่ละ หนองบัวลำพูไปฮอดอุดรไปฮอดสกลนคร ก็ได้ไปแวะไปกราบวัดตาหลวงปู่หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตา ไปกราบหลวงปู่พาหลวงปู่บุญนาหลวงปู่บุญพิน กราบ ไปจนถึงพระอาจารย์สมภพจนไปถึงหลวงพ่อสมควร แล้วก็ได้ไปจำพรรษาที่ ถ้ำภูผายน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เมตตาเนี่ยพอมาเป็นพระหน่อยพระพรรษาที่สองพรรษาพรรษาสองสองพันร้อยสามสิบเก้าจำพรรษาอยู่ที่ภูพายน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เมตตา เมตตา สอนเฮาก็เป็นคนแบบว่าง่ายสอนง่ายหัวอ่อนเนาะมีจิตศรัทธาเลื่อมใส พ่อแม่พ่อแม่ครูอาจารย์บอกหยังจะเอาคำเพิ่น เอาคำเพิ่น เพิ่นสอนหยัง เช้าขึ้นมาก็ไปตักน้ำล้างหน้าน้ำบ้วนปากถวายพระหลวงพ่อสมควรแล้วก็ไปอุ้มบาตรเพิ่นไปศาลา อุ้มบาตรไปในบ้านพุ่นละ เอาผ้าจีวรถวายพวกให้เพิ่นแล้วก็ไปในบ้านไปบิณฑบาต กลับมาก็เฝ้าอุ้มบาตรเพิ่นภูเขาภูพยนต์โอเป็นต่ำๆเนี่ย บางแต่อุ้มของหลวงพ่อสมควรพร้อมอุ้มของหลวงพ่อไพศาลพร้อมคนนี้ผมผู้เดียวนะ เอาเป็นสองบาทซึ่งถึงของเจ้าของพร้อมเป็นสามบาทคนนี้ อยากได้บุญอยากได้อุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ อุ้มมาสามใบคนละบาท สันแบบนี้ผู้ทางลัดบ้านหน้าผาเนี่ยนะย่างขึ้นข้างใกล้ๆภูเพาะนั่นแหละเออภูเพาะนั่น ภูเพาะของพ่อแม่ครูอาจารย์ มีครับมีภูผายน ทีนี้ก็อยู่นะเพิ่นจนออกพรรษาออกพรรษา พรรษาแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เพิ่นเป็นเจ้า ของอาวาสอยู่เอ่ออะไรพังทุดงคสถานพังกว้างเพิ่นก็เลยกลับมา รับกฐินรับหยัง กลับมา ก็อยู่นำจำนงอ่าพระ เจ้าหน้าตำบลศรีสงครามคนนี้ บ้าน บ้านหยังท่านจำนงเนี่ย วัดนะ ดอกคำนี่นะนาคำบ้านนาคำวัดจอมแจ้งบ้านนาคำ อำเภอศรีสงครามเนี่ยเป็นสาธมิกกันตั้งแต่พรรษา พรรษาเดียวกันแต่เพิ่นเป็นพี่เนี่ยพี่พี่มือ เพิ่น บวชก่อนออกจากบวชก่อน ให้พ่อกันครับ รู้สึกว่าคุ้นเคยกันมา ตั้งแต่คุณนะ เพิ่นกับจนเพิ่นก็ไปอยู่ทางภาคกลาง อยู่ภาคกลางไปเรียน เออไปเรียนไปท่องยุทธภพอยู่ทางโน้น ส่วนเราก็หลังออกจากหลวงพ่อสมควรออกพรรษาแล้วก็ไป เออแสวงหา คนละไปวัดล่มโพไปกราบหลวงพ่อยังจำบ่ได้อีกแล้วสัญญาไม่เที่ยง หลวงพ่อโพสีบอกเออหลวงพ่อโพสีวัดร่มโพธรรม ไปอยู่นะเพิ่น สบายสบายมันบรรลุของมันอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไร นิพพานอยู่แล้ว สบายสบาย ดังนั้นการเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆ จนไปถึงภูวัว ภูถ้ำพระ ถ้ำบูชาภูวัวในถ้ำโขงก็ไปอยู่จำพรรษากับ ท่านพระอาจารย์หนูพระอาจารย์เกยหลวงพ่อเกย ตอนนั้นเพิ่นก็อยู่วัดของเพิ่นแล้วอาจารย์หนูก็อยู่อาจารย์น้อมก็ยังบ่ทันขึ้นมา อาจารย์น้อมก็อยู่นำอาจารย์เกยอยู่ข้างล่างวัดบ้านโนนสำราญ วันนี้ก็ อยู่จำพรรษาอยู่บนภาวนา อาจารย์เขาก็ใจดีใจดีอบรมเขาเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายนะเพิ่นก็แพง สอนเอาบอกเขาง่ายง่าย ออกพรรษาเพิ่นก็พาไปย่างธุดงค์ อยู่เทิงภูวนภูวนภูวน ย่างไป เออโบเบตาดสะแนน เออไปตรงนั้นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบหลวงปู่จวน หลวงปู่วังมันไปกรรมฐานภาวนาไปนั่งอยู่หมองหลวงปู่มั่นนั่งอุ้ยขอพ่อแม่ครูอาจารย์กันหน่อยขอขมาเด้อกันหน่อยขอนั่งมองพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ยพอนั่งไปเท่านั้นละสมาธิปั๊บเลยหมดคืนเลยหมดเลยแต่ว่า เสียงสร้างนี่โอ้ห้องขับปลาอยู่สร้างไปไหน แต่ว่าคนนี้แต่ว่ามูที่ มูไปนั่งสองสามองค์เนี้ยเนี้ยเอาไปไปกลางคนไกลๆกันไม่ได้ใกล้กัน มีอันนึง อันนี้ให้หลวงตาไป คุณย่างไปย่างไป ไปฮอดบัวเบี้ยนี่นะ มันมีไปปักกดห่างๆกันไปช่วงปลายฝนเนาะมันก็มีทาง เพิ่นกันนั่งสมาธิไปสามทุ่มที่รุ่งทำวัดเสร็จแล้วห้าทุ่ม วันนี้เพิ่นเอ๊ะหยังว่าคันๆว่าสิ มองมองไป มองไปก็ไปเห็นเลือดอาบเลย เลือดอาบที่ ผ้าผ้าจีวรผ้าสบงเลือดอาบนั่งสมาธิ โอ้ อาจารย์อาจารย์ ปผียาวายจกก้นข่อยผมแล้ว ผียาวาย ใส่ว่าผียาวายเป็นยังไงวะผีกองก้อยนะ ผีกองก้อย อาจารย์ก็เลยเป็นแท้บ่ ไปเบิ่งดู บอกไปเบิ่งมาเป็นทาก ทากกัน เลือดอาบ เป็นย่านผีกองก้อยใหญ่
เกียรติ
เออ
ต้ายาต้า
เดี๋ยว รู้จักไหมรู้จักที่อันอันผียาวายบ่ ไว้บอล ผู้ผู้ผู้ว่ามันมีผียาวายด้วยอ่าผมเดินไปนี่มันเป็นมันจะมีซากเปลือกหอย กินหอย กินหอย มีแต่เปลือกหอยเต็มตามเนื้อถ้ำตามเนื้อถ้ำ อ่าอยู่อยู่ภูภูวัวตอนนี้ตอนนั้นสมัยก่อนเป็นจังหวัดหนองคายสมัยนี้เป็นจังหวัดบึงกาฬเออสมัยก่อน วันนี้ หลวงตาก็นึกว่าผีจะไหว้โจกก้นกินกินใส่กินพุงกินตับกูแล้ว บอกไปเป็นแค่แค่โอ้ยทาก เออทากครับเลือดอาบเบิดก้น บ่เบิ่งนะขาดสติ
นั่งข้าว
เออนั่งทับทากขาดสติ แต่ที่อย่างว่าครับปกติเขาไปสงน้ำก็เห็นแล้ว มันมีการจิ๊บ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 อ๋อทากกัดนั่น
ตัวน้อย
แต่นี่ก็สิขาดสติที ขาดขาดกัดก็จะบ่ฮู้เรื่องอยู่ ปกติมันมันที่มีสองสองธาตุเด้ธาตุตัวนึงมันสิคือคือกระปิงกระดึบกระดึบคือตัวปิงกระดึบกระดึบกระดึบแล้วกระโดดปิ้งไปเอออันนี้ธาตุแบบนึง อีกธาตุแบบนึงอยู่อยู่ตามหญ้าตามพื้นตามโคลนไปก็เกาะตับเกาะตับเฉยๆสปริงไม่ได้ถ้าธาตุมันมีสองชนิด เออ แต่ตรงไปนั่งตรงนั้นหลวงปู่ชอบพ่อเสือนะ หลวงปู่ชอบพ่อเสือหลวงปู่ ขาวหลวงปู่จวน อ่าตอนแรกหลวงปู่ขาวหลวงปู่จวนเพิ่นที่สร้างวัดอยู่ถึงภูภูวัวเพิ่นนี้ แบบนี้ป่าไม้เพิ่นนิมนต์เพิ่นมาเพิ่นก็เลยไปภูทอก ไปสร้างหลวงปู่จวนก็เลยไปสร้างภูทอก นั่นแหละ ก็ไปนั่งภาวนาแต่ละหม่องแต่ละหม่องโอ้ย ก็ขึ้นไปทั้งพุ่น เป็นลานมันก็คือไอ้เนี่ยคือ ภูลังกาเนี่ย ก้อนหินภูภูวัวนั่นมันก็เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดแต่แม่นว่าเกล็ดพญานาคไปเบิ่งภูวัวเด้อหลายหลาย เขาก็ภูลังกาอยู่ แต่เขาไปโฆษณาซื่อๆเนาะเขาไม่โฆษณาเนาะ สมัยก่อนนะหลวงปู่หลวงปู่ศรีทัต อาจารย์ไปธุดงค์ภูเขาควาย ก็ไปเจอหลวงปู่ศรีทัต ปู่ไปเจอลูกศิษย์หลวงปู่ศรีทัตอายุ จำชื่อท่านไม่ได้แล้ว ทีนี้ก็ท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยจะข้ามแม่น้ำโขง น้อยน้อยไปที่พาไปภูเพชร หลวงหลวงปู่เป็นสามเณรหลวงปู่องค์นี้ เออยายายาครูคำตันยาครูคำตัน ประเทศลาวเป็นรองสังฆราช ทีนี้เป็นสามเณรน้อย เป็นสามเณรน้อยพอหลวงปู่ศรีทัตจะพามาภูเพชรนี่นะน้อยหลับตา พอสามเณรน้อยคำตันหลับตาปุ๊บน้อยลืมตาปั๊บปรากฏอยู่ที่ภูเพชรเลยอ่ะเอออัศจรรย์มากเลย อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน้อยไปสิพาไปอ่านภูภูว่าเนาะเป็นอยู่ภูภูเขาควายเนาะเป็นสีขาวมาภูภูภูสิงห์ภูทอง ปางสิพา ถาม ถามถามแม่น้ำโขงสังความโขงเนาะความของ เพิ่นพาเน้นหน่อยสามสามเน้นกับพ่อขาวย่างข้ามแม่น้ำโขงใส่เลยนะ เออหลวงปู่ศรีทัตนะย่างข้ามแม่น้ำโขงเนี่ยแต่เก่าบ่มีเรือมีอย่างนะย่างข้ามแม่น้ำโขงอันหลวงตาหลวงตาหลวงปู่คำตันเล่าให้ฟังยาธรรมคำตันเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ศรีทัตพาเณรกับพ่อขาวย่างข้ามน้ำย่างย่างข้ามของไปเลย บ่จมบ่ยังเออย่างจำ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 บ่ได้ใส่เรือยากเลย พ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยโบราณนะ กว่าเพิ่นก็เล่าให้ฟังเรื่องเรื่องภูวัวบัดนี้ไอ้ภูลังภูภูเขาควายภูควายเอาบัดนี้มีมีแบบข้ามน้ำ วันนี้น้อยไปสิพาไปแบบใหม่ว่าซั่นจะพาไปแบบใหม่ท่านก็พาเข้าถ้ำที่ภูเขาควาย เข้าถ้ำแล้วก็พาเณรน้อยกับพวกเขานี่เดินลอดใต้แม่น้ำโขงมาเลย ลอดใต้แม่น้ำโขงก็มาโผล่ที่ภูวัวเนี่ย อ่าโผล่ที่ภูวัวอำเภออำเภอบึงกาฬในจังหวัดบึงกาฬแล้วตอนนี้ อำเภอบึงโขงหลงอำเภอโสกามเซกาเนี่ย โผล่มาที่ภูวัวประเทศไทย ลอดใต้แม่น้ำโขงมาหลวงปู่ก็บอกว่าเห็นหมดทุกเห็นหมดทุกอย่างใต้แม่น้ำโขงอันพูดพายพญานาคอะไร อะไรเขาเรียกอะไร ผีอย่างผี ลากสุดอ่าลากสุด เห็นหมดเลย เป็นพายังลอย คือตอนนี้ประเทศต่างประเทศที่แค่อุโมงค์ลอดน้ำนะเป็นอุโมงค์ใต้ทะเลนะ หลวงปู่ที่ทัศภาระเบิดน้ำมาเลยระเบิดน้ำลงใต้บาดาลมาเลย มาสอบอยู่ภูลังกามาภูภูวัว มหัศจรรย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยก่อน มีฤทธิ์มีเดชหลวงปู่ชอบนี่ก็บ่ธรรมดาเนี่ยเออเนี่ยเน้นอุปถากหลวงปู่ชอบ เพิ่นมาบอกให้ฟัง เพิ่นก็ไปเนี่ยสามทุ่มสี่ทุ่มก็ไปนวดบีบแข้งบีบขาอุปถากหลวงปู่หลวงปู่ห้องไปหลวงปู่เรียกไป เขาอุปถากหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบก็นอนให้นวดไปนวดไป วันนี้อยากลองนิดหน่อยนิดหน่อยอยากลองหลวงปู่ก็บ่ฮู้ละ บีบจังได๋ก็เผาขาเลย ขาหลวงปู่ชอบหาย จับหายไปก็หาไม่เจอหาไม่เจอขาหลวงปู่ชอบหาย หายไปเลยขา หลวงปู่ชอบหายตัวเลย เออนวดขาอยู่ดีขาหายไปเลยสองขาเอามือคว้าหาไหนก็พอหายังไงก็ไม่เจอ แสดงให้ดูว่าหลวงปู่ชอบ ท่านไม่ค่อยพูดหลวงปู่ชอบนะนี่ แผ่เมตตายิ้มอย่างเดียวหลวงปู่ชอบ ทีนี้พระอุปถาก พระอุปถากหลวงปู่ชอบช่วงหลังๆก็เดินไม่ไหวใช่ไหม พระอุปถากเนี่ยเรียกเรียกไปเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันพาเอ้าเข็นรถปู่เดินจงกรมเข็นเมื่อคืนหมดเลยวันนี้พานุ่มเกือบตายเข็นรถหลวงปู่นะเข็นเข็นย่างจงกรมเข็นเมื่อคืนสามคืนสี่คืนหลวงปู่ชอบบ่ไปนอนเนี่ยเพราะว่าแต่เพิ่นเพิ่นชอบสัมผัสมันสัมผัสอันนาเทวดา เพิ่นบ่ไปนอนเพิ่นมีมีญาณมีสัมผัสหลวงปู่ชอบบ่ค่อยปากค่อยเว้ายังสมาธิอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียวแผ่เมตตาอย่างเดียว ในหลวงปู่ชอบ เก็บเก็บพ่อแม่ครูบาอาจารย์เว้าถ่ายเพิ่นพาพาเพิ่นไปพักผ่อน พาที่เพิ่นสวดนะให้เพิ่นพักกันหน่อย วันนี้ สถานที่ตรงนี้เมื่อตอนกลางวันนะทำไมถึงทำไมถึงเอาอันชักลอกขึ้นไปไม่ได้ เทวดานะ เทวดาเทพใต้เทวดาพวกแสนโกฏจักรวาลเนี่ยโอ้ย ซุมเจ้านี่ทันสมัย